แค่ขอไปตลาดปลาจตุจักรก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว นี่ล่อมาตลาดปลาสนามหลวงสอง
รู้ไหมทำไมฉันมาถึงตรงนี้ คนที่ชอบรีวิวสนามหลวงสองอ่ะถ่ายแต่ปลาดุกปลาช่อนกูอยากได้ปลาทองไม่ถ่ายเลยเนี่ยอยากดูอย่างเงี้ยเขาไม่ถ่ายเลย
แล้วถ้ามัวแต่ถ่ายรูปแล้วเมื่อไหร่จะได้เดิน
มึงด่าเขาสิไอ้พวกที่เลี้ยงปลาเนี่ยชอบด่าว่ากูเลี้ยงแน่นแล้วดูนี่สิเลี้ยงแน่นกว่ากูอีก
ผมจะไม่ให้เมียผมเห็นแบบนี้เด็ดขาด แบบนี้ยิ่งให้เห็นไม่ได้เดี๋ยวเอากลับบ้าน ในนั้นไม่มีอะไรจ้า ฉันเข้าไปดูแล้ว
เธออยากกินปลากระพงนึ่งซีอิ๊วจัง <laughs> เราก็จะมาเดินในมุมที่เขาไม่ค่อยเดินบางร้านก็เจ๊งไปเลย <laughs> มีเฉพาะต้นซอยกับท้ายซอยนะคะ <laughs> ดังนั้นเดินแค่นี้ก็ได้
แล้วกลางซอยเป็นไรอ่ะ
ไม่รู้เป็นอะไรค่ะ วันๆให้เมียกินอะไรบ้างคะ ตัวเล็กนี้ค่ะเอายกง่าย
ส่วนฉันให้เมียกินบุฟเฟ่ทุกวัน
กูหากูกินเอง <laughs> ไม่มีให้เลือกแล้วเหรอคะแม่ค้าแม่ค้าอยู่ไหนกูยังไม่รู้เลย อ๋ออยู่นี่เขาก็ให้ถ่ายทุกร้านนะไม่ได้ให้ไม่ให้ถ่าย
อ๋อแม่ครับ ฉันผิดหวังในตัวเธอมากทำไม
เลือกอีก
เป็นคนหยิ่งยโสขนาดนี้
ทำไม
น้องมาขอถ่ายรูปทำเป็นไม่ได้ยินได้ยังไง
รอได้ไหมลูกได้ค่ะเด็กมีมารยาทคุณน่ะไม่มีมารยาทนะคะ
<laughs>
คุณแม่คะมีปลาหม้อเบอร์28ขาย <laughs> ไซหม้อแกงอะค่ะมีไหมคะคิดว่าจะมีแต่ปลากาดกระต่ายกัดก็มีค่ะบางช่องอะเขาถ่ายอะเนี่ยเขามาถ่ายแต่ปลากายเขาคิดว่ากูอยากกินเหรอ
เฮ้ยอย่างนี้เลี้ยงไม่จ้าตัวละ2 บาท
อยากเลี้ยงแบบที่มันไม่มีขา
<laughs>
<laughs> เป็นลูกออสได้ไหมอะอันนี้เป็นลูกกบอะ
เขากบไปทำอะไรถามแม่ค้าซิ
แล้วไปอะไรเขาอะ
เอาไปเลี้ยงไปให้ปลากินก็ได้ค่ะ
ถ้าปลาทองกินแล้วปลาทองจะสวยขึ้นไหมคะเมนูเลียยันแก้วจะซื้อไปราด
<laughs>
ตั้งใจมาเพราะร้านนี้สิ่งที่ MadamPam ใฝ่ฝันสองตู้นี้เราเลยเดินทางไกลมาถึงนี่นั่งรถมาเป็นชั่วโมงอยู่ตูดชามเลยค่ะ
นั่งอะไรนั่งหลับฉันนั่งเป็นคนขับ
ก็ชาไงคะเมียดูแต่ผัวจำได้
<laughs>
<laughs> มาขอลายเซ็นใช่ไหมคะหนูชื่อน้องอะไรคะ ขอบคุณนะคะน่ารักที่สุดบ๊ายบายเป็นนางงามเป็นคนสวยเขาต้องรักเด็กสวยไหม
สวยอยากได้ปลาดินักก็ถือเองไส้เข็ด
ความสวยต้องอดทน10 ล้อชนยังไม่ตาย แค่ปลาแค่นี้กูก็สู้ค่ะ ถ้าผัวจะใจดำ
สุดท้ายผมก็ต้องถือเอง
ร้านนี้เป็นปลาที่สวยมากแต่กูไม่เข้าใจทำไมเขาไม่รีวิวกัน300
ร้านเมื่อกี้อะไร
400
<laughs>
เหมือนอยู่งานวัดเลย <laughs> ตอนนี้เราก็ซื้อไปอีก3นะคะร้านนี้นะคะ
บีบีแฟนซีครับ
คือใช่ค่ะ
แต่ถ้าไม่ซื้อเพราะเขาเอาบีบีกันยิงเลย
ไม่เมื่อกี้เด็กเดินผ่านบอกอุ๊ยตัวใหญ่มากเลยอ๋อกูว่าปลานะไม่ใช่ค่ะ MadamPam ค่ะคุณวิทย์มันอยู่ญี่ปุ่นเลยอ่ะ ดูอยู่ในบ่อออนเซ็นลงไปปลาต่อ ค่ะ
<laughs>
ป้าหงายท้อง
ผมอยากได้มากเลยครับ
คุณวิทย์จะรู้สึกว่ายุงกัดค่ะ
เหรอ
คุณวิทย์อยากไปทำนิทานในนี้นี่คือห้องทำงานคุณวิทย์มึงก็อยู่ข้างในเลยค่ะ
<laughs>
น้องๆตัวเล็กออกมานิดนึงค่ะมาตักปลาพี่หน่อยค่ะตัวเตี้ยขนาดนี้แล้วดูกูค่ะตัวใหญ่ขนาดนี้ใครควรที่จะตักปลา ทุกคนคะอ่างเนี่ยรับประกันความแข็งแรงนะคะดูนะคะปีนแล้วค่ะขาสั้นไม่ใช่อุปสรรคแต่น้ำหนักห้ามเพิ่มเท่าไหร่นะคะ
8,900ค่ะพี่ ตู้นี้นะ
8,900
ตู้นี้
ซื้ออะไรเยอะแยะเต็มบ้าน